บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับหว่านกล้าไว้ครับ หว่านกล้าไว้ได้ ประมาณ2 อาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่นะครับ2 อาทิตย์แล้ว ครบได้ขวบมันกับเพิ่นแล้วครับ อีกวันที่15 16หว่านกล้าไว้บ่ละหน้าบ่หลายครับอันนี้เขาหว่านเอาเบิดหน้าทางข้างหว่านเอาเบิด ผมหน้าตรงนี้สีดำเอาครับก็เลยตกกล้าไว้ เดินตรงนี้ ถมที่ไว้ครับ ว่าจะมา ปลูกรีสอร์ทหน่อย เถียงหน่อยคอยนั่งอยู่ตรงไร่ตรงนาพี่แหละ มาปลูกต้นไม้ไว้ ต้นไม้ไว้แน่ ปลูกต้น อันนี้ต้นสักครับต้นสักปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูกกงปลูกกล้วยไว้พี่น้อง ปลูกไว้ยามมาเฮ็ดปลูก รีสอร์ทหน่อยปลูกเถียงหน่อย ได้มาอยู่ร่มรื่น เบิ่งพี่น้องทางนี้เขาสิหว่านเอาครับ หน้าข้างๆกันญาติกันนะครับ นี่เขาสิหว่านเอา ทางนี้เป็นหน้าโคกนะครับอย่าเป็นโคกนะ เป็นหน้าโคกหน้าหยัง มีดินแห่ดินหยังเนี่ยครับ ที่ไว้ พี่น้องเห็นมักต้นมะขอบ่ครับเคยกินมะขอบ่พี่น้อง มะขอดกๆครับพี่นี่ ยังบ่ใหญ่ปานใด พาพี่น้องมาเบิ่ง ใส่ละนี่ ข้อ อันนี้มันต้นตำบ่อยากสุกปานใดปานใดยังบ่อยากปานใด นี่ครับใหญ่ละกำลังเริ่มใหญ่ละ ส่งลงหน้าเนี่ยดำหน้าเนี่ยก็เริ่มนี่กันแล้วครับ นี่ครับ ตำก็แซ่บเลยครับพี่น้อง ตำข้อ นี่ครับเบิ่งสีสันกำลังครับกำลังแก่ อยู่ทางเทิงมันดกครับพุ่นน่ะ ครับ เปรี้ยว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  ย่างสม ขอกับพี่น้อง อันนี้เขาสิตำเปลือกมันก่อนครับ เขาสิตำเปลือก เขาสิแกะเปลือกมาก็ตำ พวกเม็ดมันเสียพอตำเสร็จแล้วคือปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ เขาค่อยเอาเม็ดมาใส่ มาคนๆๆใส่น้ำกันครับ มันสิแซ่บตำใส่กับปูอ่อนปูน้อยครับ ปูใหญ่ก็ได้ครับแต่เป็นปูนาเฮาเนี่ย มันสิ กินกับข้าวก็ได้แซ่บพี่น้องลองชิมเบิ่งครับใส่ ปลาแดกนัวๆแหน่ใส่ตอนแหน่เนี่ยตำมะข้อแหน่ตำเปลือกมันมาปรุงแล้วเม็ด มันค่อยเอามาทีหลังครับค่อยเอามาโรยใส่ทีหลัง ค่อยมาโคเล่โคเล่ใส่ทีหลังครับ ถ้าเราตำใส่กันเม็ดจะแตก นี่มะข้อ นี่ครับ อันนี้ต้นตำๆอันนี้หน่วยตำๆมัน นะครับ มะข้อ ปลูกไว้พี่น้องปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต้นตอกไว้เป็นฮ่มเป็นหยัง อันนี้เป็นโพนครับเป็นโพนต้นมะข้อ บรรยากาศ ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ พี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับ ฝากในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อ เป็นเพื่อนกันอยู่นำกันโดนๆครับ มักแพงกันก็ต้องกดไลค์ให้กันนะครับเด้อกดไลค์กดติดตามให้กันครับ โอ้พี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งต้นมะกล้วยครับ เบิ่งครับมะกล้วยตึงบ่พี่น้อง ยังตึงเลยครับนะ โอ้ หวีใหญ่ หวีใหญ่ดกผมครับ หมากกระตึงขนาดเลยกล้วย สองหวีครับ ต้นนี้นะหวีนี่นะ แล้วก็มาหวีนี่ครับหวีนี่หวีนี้ยังบ่แก่ปานใด หวีนี้ยังบ่แก่ปานใด หลายครับมะกล้วยมะกล้วยน้ำว้าครับ กระถินกระถิน กระถินหมากกระถินแก่แตะตำฮง เก็บเรียบร้อยแล้วครับเก็บกระถินเรียบร้อยแล้ว เราจะกินกับไอ้น้ำแน่ มาหว่านแหครับมาหว่านแหพร้อมมาหาหว่านแหพร้อมน้ำมันไหลครับปลาบ่ค่อยมี มันนี่ ช่วงนี้มันก็หน้าฝนฝนมาเร็วครับหนองมันก็ไหล บ่ได้ค่อยหา ฝนมาก่อน นี่นะครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาต้นไม้ต้นตอก ปลูกไว้ครับต้นกล้วยแน่ ต้นมะฮุ่งแน่ อ้อยแน่ครับ อยู่ข้างสวนต้นมะพร้าวแน่ ปลูกไว้พอได้ยามกินมันครับม่วงม่วง นกคงนกคาตะไคร้ก็หลายครับ ม่วง นกคา พี่น้อง หน้าแถวเดียวครับนี่ บ่หลายปานใด เพราะว่าอีกทงอีกสองทงนั้นว่านเอาเรียบร้อยแล้ว เอาสมีนะครับพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อฝากเป็นแรงกำลังใจให้ผมแน่ พอมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปดีๆให้ เพื่อนๆทุกคนได้เบิ่งนำกันครับได้เบิ่งได้ชมคลิปนำกันเป็นมูลกันตลอดไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามาชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาแน่